นายสุรสิทธิ์ ทนงศิลป์ ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 บิดาคือนายเปลี่ยน ทนงศิลป์ มารดาคือนางจำเนียร ทนงศิลป์ สมรสกับนางสุบรรณ ทนงศิลป์ มีบุตรด้วยกัน2คน คือนางสาวสิริกันดา ทนงศิลป์ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และนางสาวสาวิตรี ทนงศิลป์ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตสกลนคร ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 7 บ้านเต่างอยใต้ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 จากโรงเรียนอนุบาลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับสูงสุด ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ภาคค่ำ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ประวัติการทำงาน เริ่มปฏิบัติงานตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2544 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 21 ปี ความภาคภูมิใจในการทำงาน คือได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ร่วมกับท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่าน เพื่อประโยชน์ของโรงเรียน และนักเรียนให้มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ปรัชญาในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ควรทำทุกอย่างให้มีสติ